สวัสดีค่ะ พบกับ Nadorn Channel อีกแล้วนะคะ หลังจากคลิปที่แล้วเนาะต่อเนื่องกันค่ะ เพราะว่าเราไปใส่ไซกุ้งมาวันนี้ก็จะมาทำเมนูก้อยกุ้งสุกนะคะ ก็ตั้งกระทะให้ร้อนก่อนเนาะ ก็ จะเทน้ำเปล่าลงไปนะ ว่าเราจะคั่วกุ้งด้วยน้ำเปล่า รอให้น้ำเดือดจักหน่อย แล้วก็มาเอากุ้งที่เราเตรียมไว้ค่ะไป เอากุ้งที่เราเตรียมไว้นี้เนาะ มาคั่วค่ะ ให้มันสุก นะคะ นี่จะคั่วให้มันออก ส้มสีส้มๆหน่อยเนาะ ว่าไม่ค่อยอยากกินดิบเท่าไหร่ เลยเอาทำกุ้งให้มันสุก ให้มันสักแห้งๆนิดนึงค่อยพอ ค่อยปิดไฟ หอม ค่ะ แล้วก็จะทำเมนูก้อยกุ้งเนาะที่เรา หามาได้เมื่อเช้านะคะ แล้วก็จะทำ กินประมาณเท่านี้ก่อนเนาะ เนี่ยค่ะ ก็คือรอให้มันสุก
ได้มาหลายๆอัน เอาไปขายเบิดได้เหลือส่ำนี้
โอเคแล้วแหละเนาะ มันปิดไฟก่อนค่ะ อันนี้ก็จะมาตักกุ้ง ใส่ถ้วยก่อน แล้วก็เรามาตามไปดูวิธีการทำต่อไปนะคะ ว่าได้ใส่อะไรบ้างเนาะ หลังจากที่แนนคั่วกุ้งสุกแล้วนะคะ แล้วก็มาดูวิธีการขั้นตอนการทำต่อไปเลยค่ะ แล้วก็มาดูวัตถุดิบที่เราจะทำใหม่ก้อยกุ้งสุกนะคะ ก็จะมีกุ้งสุกที่แนนคั่วสุกไว้แล้วเนาะ แล้วก็พริกผง ข้าวคั่ว นะคะ ก็มะขามเปียก ใบมะกรูดที่แนนจะหั่นฝอยไว้แล้ว แล้วก็กระเทียม ก็หอมหั่นเนาะ หัวหอมผักชีอะไรหอมเปรย์อันนี้ตรงนี้ ก็สะระแหน่ค่ะ ก็พริก แล้วก็อันนี้จะใส่เป็นมะขามเปียกนะคะ เพื่อเพิ่มรสชาติเปรี้ยวๆเนาะ ค่ะ แล้วก็สูตรเด็ดเราก็จะเป็นใส่ไอ้มะกอก แต่ว่าอันนี้มันมะกอกมันถ้าจะสูตรเด็ดมันก็ต้องเป็นมะกอกสุกนะ แต่ว่าอันนี้ของเรายังไม่สุกดี ก็เดี๋ยวมาเริ่มทำเลยค่ะว่าใส่อะไรบ้าง เริ่ม โอ้ยน้ำลายแตก แล้วก็ใส่ พริกผงนะคะ ก็คือแล้วแต่ชอบค่ะ ใครชอบเผ็ดมากเผ็ดน้อยเนาะ เผ็ดมากเผ็ดน้อย หลังจากนั้นแล้วก็เอากุ้งใส่เลย ก็มันก็จะตำกุ้งให้มันเข้ากัน <laughs> คือเหมือนคือส้มตำเนี่ย <laughs> ก็ ใส่กระเทียม ใส่กระเทียมแล้วโขลกกระเทียมด้วย ใครชอบแบบ หยาบหน่อยหรือว่าละเอียดหน่อยก็ตามชอบเนาะ ตามเราชอบเลยค่ะกุ้งแล้วแต่เราชอบว่าเราจะชอบ ละเอียดไหมชอบแหลกบอ เพราะนั้นว่าเอาพอหยาบๆหน่อยไม่ต้องละเอียดมากเนาะหยอ หลังจากนั้นก็จะเอา ใส่ข้าวแต่ไปเนี่ยจะใส่ข้าวคั่วนะคะเพิ่มความหอมด้วยข้าวคั่วเนาะ ความหอมข้าวคั่ว ข้าวคั่วแล้วก็จะ ใส่เป็นมะขามเปียก ขามเปียกนะคะขามเปียก ใส่นิดหน่อยเนาะ นิดหน่อย ก็มันก็จะใส่เป็น ผงนัว นี่ตามชอบเลยค่ะ
ใส่หลายๆ
ผงนัวนี่ก็จะใส่
คันตามชอบก็ใส่หลายๆแหล้วเนาะ
ช้อนชาใช่ช้อนโต๊ะ <laughs> ก็ น้ำตาลตัดรสชาตินิดนึงค่ะใส่นิดเดียว ใส่นิดเดียวเนาะ ก็น้ำปลา ใส่นิดนึงก่อนค่ะเพราะว่ามันเค็มมากมันจะเอาคืนไม่ได้ หลังจากนั้นก็นี่ก็จะมาปาดมะกอก ปาดมะกอกใส่ นี่ก็จะใส่ ใบมะกรูด ลงไป ใบมะกรูดแล้วก็ ต้นหอมผักชีที่มันเตรียมไว้เนาะ ต้นหอมผักชี ต้นหอมผักชีก่อน มันก็จะคน คนนะคะ
ป๊าดน้ำลายแตก
<laughs> ดูหน่อยค่ะมันจะ ยังทำครั้งแรกนะคะมาชิมดูค่ะว่ามันจะ แซ่บนัวขนาดไหนเนาะเมนูนี้ นั้นจะมาชิมดูค่ะว่ามัน แซ่บไหมเนาะ แซ่บแต่ว่าตากล้องอะไร อันนี้มันจะตักเสิร์ฟเลยค่ะแล้วมาชิมดูกับข้าวเหนียวดูกับผักกลับเข้าไปเนาะ ดูค่ะนี่นะคะ มันตักเสิร์ฟให้ดูค่ะทุกคน ตักเสิร์ฟ เสิร์ฟเลย อู้ได้เยอะอยู่นะนี่ เนาะ ได้เยอะอยู่ ค่ะอันนี้ก็จะ มาโรยไอ้เนี่ยค่ะ ลูกให้แบบเพิ่มสีสันเนาะเพิ่มความเผ็ด แล้วก็ ใส่ นี่ค่ะเรียบร้อยค่ะแล้วก็มาชิมกันดูเลยค่ะว่าเป็นไงเนาะเดี๋ยวข้าวเหนียวมาจิ้ม นี่ก็จะพามาชิมเลยนะคะข้าวเหนียวก็นึ่งสุกร้อนๆมาชิมเลยค่ะ ว่า อร่อย เดี๋ยวชิม ข้าวเหนียว เหนียวสมชื่อค่ะ โอ้ย ชิม โอ้ยน้ำลายไหลเนาะ อร่อย ทำเองชิมเองค่ะเนาะเป็นกับผักดูก่อน เข้ากัน แซ่บ แซ่บเลยค่ะทุกคนเดี๋ยวจะกล้องมาชิมเลยค่ะว่าอร่อยไหม
เดี๋ยวสิลองซิมเบิ่งเนาะครับเนาะ ว่าสิแซ่บบ่ บ่เคยกินจักเที่ยคือกันเราก็กินเที่ยแรก เป็นอะไร เป็นอะไร
จิ้มหายไปจิ้มค่ะ
อุ้ยสันดอกเนาะ
โคตรโผ
อุ้ยสันดอกเนาะ
แม่มาแนนกินโดนมะขามเปียกเลยส้ม แต่ว่าอร่อยโดยรวมอร่อย ให้แม่ชิมก่อนค่ะแม่ไม่ชิมค่ะ เป็นไงแม่
อันนี้
ใช้ได้ไหมฝีมืองานครั้งแรก
เยี่ยม
แซ่บอยู่เดะ
ผ่านค่ะ
อุ้ยไอ้นี่มันมะขามเปียก
ค่าจับแต่กล้องเนาะเหลียวบ่เห็น
ต้องให้คุย
แม่มันจิ้มตอนนี้เข้าไปมันอยากรู้จัง
กับอันเนี้ย ต้องกินกับอันนี้นะคะ
หอมเปรี้ยวเหรอแม่ อาซิมแม่ จะลองกินกับผักชีดูนะคะทุกคน
อื
คำแรก
ม หอมรสชาติ
แซ่บ
เพื่อน เพราะว่ามันเป็นกุ้งหน้าห้องกุ้งธรรมชาติ
สด
สดๆอร่อย เนื้อหวาน ผมก็กุ้งทะเล เยี่ยม
อร่อยค่ะ ฝากทุกคนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ เพื่อให้แนนถึง1,000 sub ได้เร็วนะคะ ฝากทุกคนด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ อุ้ยไอ้ข้าวเหนียวมันติดมือ